ไม่ใช่ว่าจะเอามาอวดนะคะ แต่อยากให้เห็นความแตกต่างระหว่างเมืองไทยกับเยอรมันนะคะว่า สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแหม่มกะปิ Chany life in Germany วันนี้แหม่มจะพาเพื่อนๆไปซื้อของอีกแล้วค่ะ นี่ถือตะกร้าถือถุงไปด้วยเห็นไหมคะ ซื้อของที่นี่เราต้องเตรียมถุงเตรียมตะกร้าไปเองนะคะ โอ้ยโลค่ะ กับข้าวกับปลาผักผลไม้ที่บ้านหมดแล้วค่ะ และพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของประเทศเยอรมันนะคะ พรุ่งนี้วันที่สามตุลาเป็นวันรวมชาติของเยอรมันนะคะเพื่อนๆ และ แล้วก็ร้านค้าต่างๆที่นี่นะคะ พรุ่งนี้ก็จะปิดหมดเลย วันอาทิตย์ก็จะปิดด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปซื้อของมาตุนกันวันนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ไปซื้อมาวันนี้ก็จะอดนะคะ วันนี้วันเสาร์ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> วันนี้ วันนี้วันศุกร์นะคะ วันนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้วันที่สามตุลาเป็นวันหยุดของเยอรมันวันนี้วันศุกร์คนก็จะแห่ไปซื้อของกันเยอะมาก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 ล้นหลามเลยนะคะ
แล้วที่นี้
แหม่มก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ร้านก็ปิดนะคะ วันนี้ไปซื้ออะไรมาในราคา สามพันห้าร้อย บาท แหม่มอยากจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่า สามพันห้าร้อย บาท หรือ หนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งร้อย ยูโรเนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ แล้ว ที่เราซื้อมานี้นะคะ ก็ ทานได้ใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ดูนะ ไม่ใช่ว่าจะเอามาอวดนะคะ แต่อยากให้เห็นความแตกต่างระหว่างเมืองไทยกับเยอรมันนะคะว่า ในวงเงินเท่านี้เราได้อะไรบ้างที่นี่ ในวงเงินเท่านี้เราได้อะไรบ้างที่เมืองไทยนะคะ มาดูกันต่อ ส่วนของสดเนี่ยแหม่มก็จะไปซื้อบ่อยหน่อยนะคะ เช่นพวก ผักพวกหมูพวกเนื้อพวกอะไรอย่างนี้ก็จะไปซื้อบ่อย พวกผลไม้อะไรอย่างนี้นี่ ดูนะคะว่า นี่เป็น ทูน่านะคะทูน่ากระป๋อง อันนี้ปกติก็จะอบเองแต่ไปซื้อ reserve เอาไว้เวลาไม่มีเพราะว่าลุงเขาติดขนม ไข่กล่องนี้นะคะไซส์ L นะคะ นี่เป็นไข่ไก่นะคะสิบฟอง สิบฟอง ราคาอันนี้มันก็จะแตกต่างกันนะคะไข่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีเรื่องมันยาวไข่ <laughs> ไข่สิบฟองก็ประมาณสองยูโรค่ะ เป็นกระดาษฟอยล์นะคะ อันนี้เป็นแรปเอามาไว้แรปอาหาร ข้าวสาร Jasmine Rice ข้าวหอมมะลิแหม่มใช้แบบนี้กับ Basmati Rice เอามาผสมกัน เพราะว่าแหม่มไม่ชอบข้าวที่เขานุ่มเกินไปนะคะ นี่หนึ่งกิโลนะคะ ข้าวเอ่อ Jasmine Rice หนึ่งกิโลก็ประมาณหนึ่งยูโรแปดสิบ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้อีกทีว่าประมาณกี่บาทนะคะ โอ้ my god อันนี้หนัก ผักขมนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอามาทำผักขมอบชีส แซลมอนค่ะ แซลมอนสดสด แพ็คนี้รู้สึกจะ หกเจ็ด ยูโรนะคะ มีค่ะ
ชิ้น
หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม โยเกิร์ต องุ่น กล้วย กีวี ผลไม้เยอะนะคะ วันนี้ผลไม้เยอะ ชีสมอสซาเรลล่า แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง โยเกิร์ตรสธรรมชาติ กล้วยหอม ไก่หนึ่งตัว ไก่หนึ่งตัวก็อยู่ที่ เจ็ดยูโรห้าสิบสี่ คิดว่า แปด ยูโรแล้วกันเนาะ แปด ยูโร คูณ สามสิบเจ็ด เท่าไหร่คะ โรสแมรี่ห่อนี้ สามสิบเจ็ด บาท โอ้โห ผักร็อกเก็ต ผักเยอะค่ะบ้านนี้ กีวี แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอีก แอปเปิ้ล noch ein noch mehr แอปเปิ้ล ลูกเอ่อ radish นะคะ radish Radieschen แตงกวา Gurke โยเกิร์ต โยเกิร์ต one more yogurt noch mehr yogurt โยเกิร์ต noch ein แอปเปิ้ลนะคะ Apfel grünen Apfel rote Apfel เลมอนนะคะ Zitronen เห็ด Champignon Noch eine Mozzarella noch eine Joghurt ไก่งวงนะคะ Putenfleisch Putenschnitzel โอ้ไม่มีที่แล้วค่ะคุณอันนี้ก็ไก่นะคะ ไก่ อันนี้จะเป็น Putengulasch ไก่งวงนะคะ คาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่ถุงนี้ คาเฟ่ถุงนี้ หนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโลประมาณ เจ็ด ยูโรค่ะ เสร็จทุกคน สามพันห้าร้อย บาทได้เยอะมาก แล้วก็ทานกันสี่คนในบ้านนะคะ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ห้าวันนะคะ ห้าวันได้แน่นอนเลย เห็นไหมคะ ความแตกต่าง เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ หนึ่ง ไม่ใช่ หนึ่งพัน เอา หนึ่งร้อย ยูโร ประมาณ หนึ่งร้อย ยูโรนะ ประมาณ เกือบเกือบหนึ่งร้อย ยูโรนะคะ สามพัน ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ได้ของเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วของนี้เราก็ทานกันหลายวันนะคะ สี่ห้า วันเลยนะคะ แต่ของสดนี้ก็อาจจะได้มาแหม่มนับเป็นวันเลยค่ะคือสาม
หนึ่ง
วันประมาณนั้นของสดนะคะ ผักแล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆก็ประมาณ สาม วัน ได้เยอะมากค่ะ แล้วการที่เราซื้อของที่นี่เราก็จะแปลนนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปซื้ออะไรบ้าง เราก็จะจดเป็นรายการไปนะคะ ว่าซื้ออะไรซื้ออะไร และก็จะได้อยู่ในวงเงินและรายการที่เราต้องการค่ะ ก็จะได้ไม่เลยเถิดไปไกลมากกว่าที่เราต้องการใช้นะคะ
ไป มากเยอะ
ส่วนมากแม่บ้านเยอรมันไปซื้อของเข้าบ้านก็จะเขียนจะจดว่าต้องการอะไร ผักขมนะคะ นี่ต้นผักชีลาวที่นี่เราเรียกว่าดิล โรโคลานะผัก Rocket หรือเปล่า ชัมปิยองเห็ด Naturjoghurt โยเกิร์ตรสธรรมชาติ Eier ไข่ บรอกโคลี บรอกโคลี Zitronen เลมอนนะคะ องุ่น Weintrauben ลูกแพรนะคะ Birnen ข้าวหอมมะลิ Jasmine Rice ปลากระป๋องทูน่า Thunfisch เนี่ย Thunfisch ไม่แพงเลยนะคะ นี่ประมาณหนึ่งยูโร Grünen Apfel นะคะ แอปเปิลเขียว Rote Apfel แอปเปิลแดง แตงกวา Gurke อันนี้เป็นผักหลายๆอย่างผสมกัน แหม่มจะเอามาทำซุปนะคะ มีหัว celery แครอทต้นหอม แล้วก็พาสลีย์นะคะ กีวีก็เรียกกีวี โรสแมรี่ก็คือโรสแมรี่ mango แข็งปกเลยอ่ะ แต่ก็อยากทาน เอามารออีกสัก สองสาม วันน่าจะหวานเนาะ ไม่เคยได้มะม่วงหวานหรอก แล้วก็ข้าวอีกชนิดหนึ่ง basmati rice นะคะ น้ำมันพืชค่ะ Öl Sonnenblumenöl คือน้ำมันตาลทวันนะคะ น้ำส้มคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ Orangensaft Orangensaft แล้วก็ ซุกินี่นะคะ ภาษาไทยก็น่าจะเป็นบวบฝรั่งไหม โอเค เค้ก Kuchen เออภาษาเยอรมันวันละคำ โยเกิร์ต อันนี้เป็นโยเกิร์ตธรรมดา เมื่อกี้ Naturjoghurt ลูกอันนี้ radish นะคะ ภาษาเยอรมันเรียกว่า Radieschen นี่นะคะกล้วยนะคะ banana fresh Frischhaltefolie หรือว่า Frischfolie ก็คือ wrap พลาสติกใสนะคะ ส่วนกระดาษฟอยล์เราก็เรียกว่า Aluminiumfolie หรือสั้นๆว่า Alufolie อะไรอีก หมดแล้ว พวกเนื้อทั้งหมดรวมๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไร เราก็จะเรียกรวมๆว่า Fleisch Fleisch แปลว่าเนื้อนะคะ ก็อันนี้เป็น มอสซาเรลล่า Käse มอสซาเรลล่าชีสส่วนนี้ก็เป็นแซลมอน ภาษาเยอรมันเรียกว่า Lachs โอเค Lachs Lachsfilet เนื้อปลาแซลมอน อันนี้เป็น Blutorange ก็คือน้ำส้มเรียกอะไรภาษาไทยอ่ะเนี่ยน้ำส้มลูกแดงๆอย่างเงี้ยเออภาษาไทยก็ไม่รู้อีก เห็นไหมคะเพื่อนๆ สามพันห้าร้อย บาทหรือหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยยูโรนะคะ เราได้ของเต็มโต๊ะได้ของเยอะมากนะคะ ของนี้ก็ทานได้ประมาณ ห้า วันนะคะ ห้าหก วันได้สบายๆเลยค่ะไม่ต้องไปซื้อใหม่ แต่สิ่งที่จะไปซื้อใหม่ก็คืออาจจะเป็นพวกน้ำส้มผักแล้วก็พวกเนื้อสัตว์สดๆต่างๆนะคะแมมอยากจะเอามาแชร์ให้เห็นว่าเงินในวงเงินเท่านี้ระหว่างเมืองไทยกับเยอรมันเนี่ยแตกต่างกันยังไง ที่เยอรมันเนี่ยนะคะ เรายังใช้หนึ่งยูโรหนึ่งเซนต์สองเซนต์ห้าสิบสตางค์หนึ่งสตางค์อยู่นะคะ เงินทุกบาทที่นี่ยังใช้ได้หมดยังมีค่าหมดแล้วก็ซื้อของได้จริงด้วยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆแหม่มขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ ไปเที่ยวไหนกันบ้างเขียนมาบอกมาเล่ากันบ้างนะคะ วันนี้แหม่มก็ดูข้างนอกอากาศดีก็อาจจะออกไปข้างนอกนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีคลิปมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเคย ขอบคุณนะคะที่ชมมาจนจบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen ขอตัวไปจัดของก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สามพันห้าร้อย บาทบ้านแหม่มได้เท่านี้เพื่อนๆได้แค่ไหนคะ เขียนมาบอกเล่ากันบ้าง แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันบ้างนะคะ อยากรู้ค่ะ อยากเปรียบเทียบราคาเนาะว่าที่ไหนแพงที่ไหนถูกของเอ่อเท่านี้ราคาเท่าไหร่หรือราคาเท่านี้ได้อะไรบ้างนะคะ